ระหว่างมันมีแต่น้ำมันเป็นน้ำหนัก
อย่าว่าแต่นะ
ทำยังไงอะสอนทำนั่นแหละ เอามือดันเข้าไปตรงนู้น
ทำไมหัดทำอะไรอ่ะ
หัดมัดถุงกอกถ่านทำไม่เป็น เอาทำดิ
อย่างนี้อ่ะ
เอออย่างนั้นแหละ
เอา
ไปทำไป
เหมือนหอของฝันน่ะเหมือนหอของฝันน่ะ เหมือนหอของฝันเลย
หัดมัดถุงถ่านมัดไม่เป็น
เรามัดไม่เป็นก็มาให้น้องใส่แล้วพี่มัด
เออ อันนู้น พี่มองหน้าแล้วพี่กอกน้องมัดเอามัดไป เดี๋ยวก็เป็นหัดทำเนี่ยดูสังเกตดิ
ทำเลย
สังเกต
ไม่เหมือนกันนะ
สังเกต
ผมไม่เหมือนกัน
ไม่เอานั่นแหละกอกเลยไม่เหมือนไม่เป็นไร เจาะข้างบนลูก ออกไปเดี๋ยวแม่ไปซักผ้าแล้ว มัดไปมัดให้พี่ออมสอนไป แม่ไปซักผ้า